ผลพวงของโควิด สิบเก้า มันก็ ไปทำร้ายไปทำลายระบบเศรษฐกิจโดยสิ้นเชิง
อืมบางคนไม่ทันตั้งตัว
ถูกต้องเอาละครับมาพูดกันในมิติ เศรษฐกิจสักมิติหนึ่ง
ขอมิติหวยเลยละกันคนขายหวยกำลังเดือดร้อนหนักมาก
จากมาตรการจากมาตรการปิดเมืองทางอ้อม
ปิดห้างปิดร้านปิดที่โน่นที่นี่โอ้โหคอหวยคนขายหวยเนี่ยเดือดร้อนสุดตอนเนี้ยอืม
ถูกไหม ปิดห้าง
ปิดห้าง
ปิดร้านอาหาร
ค่ะ
ปิดสถานที่อโคจร
สถานบริการต่างๆหลายแห่งก็หยุดให้บริการอืม
ปิดหมด เริ่มจากกรุงเทพปริมณฑลลามถึงต่างจังหวัด
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือ ตลาดหวยมันแคบลงตลาดหวยมันถูก หั่นสะบั้น
ค่ะ
ปกติที่ไหนมีคนเยอะๆ คนขายหวยก็จะไปขายที่นั่น
ใช่ค่ะ
ยิ่งที่อโคจรที่เสี่ยงโชค
โอ้ขายดีเลย
ขายดี
โอ้ขายดี
ถูกไหม
ใช่ค่ะลูกค้าสะพัดค่ะ
ถูกไหม เมื่อปิดสถานที่อโคจรปิดร้านอาหาร
ขายที่ไหนอะ
ปิดห้างด้วย
ขายที่ไหนล่ะ
จะขายที่ไหน
เออ
นี่ก็คือที่มาของเสียงตะโกนจากคราวนี้เป็นคนพิการผู้ขายหวยคนพิการมาขายหวยเยอะนะ
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะเขามีโควต้ามีจัดสรร
คนพิการผู้ขายหวยเขาก็รวมตัวกันเป็นสมาพันธ์มีชื่อว่า
ประธานเป็นสมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็สมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากเมื่อวานก็เป็นก็เป็นปากเป็นเสียงของคนพิการที่ขายหวย
ใช่ค่ะ
ไปยืนตะโกนที่ที่หน้ากระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังใช่ไปเรียกร้อง
บอกว่าบอกว่าเลื่อนออกหวยงวดหนึ่งเมษาไปเป็นหนึ่งพฤษภาได้หรือไม่
อืม
เท่ากับ หวยงวดสิบห้าเมษาถูกเลื่อนตามไปด้วยจะกลายเป็นสิบห้าเอ่อเป็นเป็นสิบหกพฤษภา
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
ขณะเดียวกันคนพิการขายหวยเขาก็ขอเงินมัดจำเงินล่วงหน้า หวยงวดวันที่สิบหกเมษาที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้วเนี่ย
อืม
คืนด้วย
อืม
ไม่งั้นไม่มีจะกิน
ใช่เพราะว่ามันวางไปแล้ว
เอาละครับเราจะไปกันที่
เราจะไปที่คุณอำนวยกลิ่นอยู่นะคะประธานสมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทยกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอำนวยค่ะ
สวัสดีครับคุณอำนวยฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณแมวสาวครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
จริงๆมาตรการปิดเมืองอ้อมๆเนี่ยเขาก็จำกัดพื้นที่ตามสมควรนะมันไม่ได้ทั้งประเทศจริงๆนะแต่อานุภาพของมัน เยอะถึงขนาดต้องขอให้มีการเลื่อนการออกหวยไปหนึ่งเดือนเต็มๆเชียวเหรอครับคุณอำนวยครับ
มันได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงเฉพาะพวกเราที่ มีอาชีพขายหวยนะครับ
ครับ
อืม
นอกจากนอกจากจะกระทบพวกเราเองแล้วอ่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าพวกเราเองนอกจากในทางเศรษฐกิจที่จะได้รับการกระทบแล้ว มีคนพิการและก็คนที่ไม่พิการจำนวนมากที่ขายสลาก ก็
ค่ะ
ครับ
จะต้องขายสลากตามสถานที่ต่างๆซึ่งจะต้องพบและสัมผัสกับประชาชนจำนวนมากครับ
ครับ
อืมจะเสี่ยงอีก
ครับครับ
ก็อาจจะอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ไปรับเชื้อและก็อาจจะเป็นจุดที่ นำเชื้อไปแพร่ต่อยัง คนในสังคมที่ซื้อสลากด้วยครับ
ครับครับครับสรุปก็คือถ้ายังขายหวยตามงวดปกติ
อืม
อย่างแรกแล้วคนพิการขายหวย ไม่มีที่ให้ขายไม่มีที่ให้ขายเพราะว่าเขาปิดห้างปิดร้านอาหารปิดสถานที่อโคจรถูกไหมฮะ
ได้น้อย ครับอาจจะต้องใช้วิธีเดินไปขายตามบ้านไปเคาะประตูบ้านขายซึ่งก็จะทำให้ขายได้ยากและยากขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นเป็นการนำเชื้อโรคไปเผยแพร่ด้วยครับ
อืม
ดังนั้นดังนั้นถ้ายังเดินขายหวยกันอยู่ คนพิการขายหวยก็มีทั้งมีโอกาสทั้งรับเชื้อแล้วก็ส่งต่อเชื้อว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมดังนั้นเลื่อนไปเลย
ขอเลื่อนงวดวันที่จะออกหนึ่งเมษายนไปก่อนแล้วงวดวันที่สิบหกก็ต้องเลื่อนตามไปด้วยก็จะไม่มีด้วยถูกไหมยกไปเลย
ถ้า ใช่ครับใช่ครับเนื่องจากว่ากทมที่ประกาศปิดเนี่ยก็จะปิดถึงวันที่สิบสองเมษายน
อืม ค่ะ
อืม
เบื้องต้นประกาศอย่างนั้นฉะนั้น งวดวันที่สิบหก เมษายนเนี่ยเราก็จะมีเวลาขายจริงๆเนี่ยก็แค่สี่วันซึ่งจะทำให้โอกาสที่จะขายหวยเนี่ยก็ มีเวลาน้อยโอกาสที่จะต้องรับภาระสลากที่เหลืออยู่ในมือ
ก็ต้องเลื่อนตามไปด้วย
อืม
ครับผม
โอเค อืมถามกันนิดนึงนะฮะหวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะฮะเราจ่ายค่าหวยไปแล้ว
ครับผม อ๋องวด
เราก็รับตัวหวยมาขายแล้วถูกไหมฮะ
ทยอยขายแล้วแหละ
อ่างวด งวดวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยรับมาอยู่ในมือของผู้ค้าแล้วทั้งหมดครับผม
อืม
แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วด้วยอ่า
ใช่ครับใช่ครับของเราสลากนี่เป็นสลากที่ซื้อสดแล้วก็ไม่สามารถคืนได้ครับ
แล้วก็กำลังขายกันอยู่ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีฮะแล้วก็มีสลากนี่มีอายุสั้นคือมีอายุสิบห้าถึงสิบหกวันเท่านั้นหลังจากนั้นก็ หมดอายุครับ
โอเคโอเคทีนี้ประเด็นของมันก็คือประเด็นของมันก็คือเกิดถ้าถ้าขอให้เลื่อนการออกหวยหนึ่งเมษาเป็นหนึ่งพฤษภาไอ้ใบหวยใบนั้นน่ะไม่ต้องเปลี่ยน
ครับผม อ่าไม่ต้องเปลี่ยนครับไม่ต้องเปลี่ยน
มันประทับตราหนึ่งเมษาก็จริงแต่เป็นที่รับรู้กันว่ามันก็คือหนึ่งพฤษภาถูกไหมฮะ
เอามาออกวันที่สองเออ
อ่าเป็นสองพฤษภาครับครับเป็นสอง
อืม
อ๋อเป็นเป็นเป็น
พฤษภา
ออกสอง
เป็นเป็นเป็นวันที่
ครับผม
พฤษภา
สองพฤษภาเพราะวันวันที่หนึ่งเขาไม่ออกหวยใช่ไหมฮะ
วันแรงงานอืม
ใช่ครับใช่ครับเป็นปกติทุก
อ๋อเป็นวันแรงงาน
วันแรงงาน
ปีครับ
โอเค
อืม
ทีนี้ทีนี้ไอ้หวยงวดวันที่สิบหกเมษาที่จะขอเงินคืนนะเออมันมันยังไงฮะ
มันยังไงคะหมายถึงมีการ
จะขอ
อ๋อคือ
วางประกันล่วงหน้าเหรอคะอืม
เงินคืน
คืออย่างนี้ครับเออสลากมีสองระบบระบบที่เป็นอ่าซื้อโดยคนที่มีโควต้าประจำก็คืออ่าจำนวนประมาณ สามแสนแปดหมื่นเล่มเนี่ย จะไปจ่ายกัน ตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปจะไปจ่ายเงินจะไปรับเงินจะไปซื้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีสลากอีกหกแสนสองหมื่นเล่มเนี่ย เป็นระบบการซื้อจองล่วงหน้า
อ๋อซื้อจองล่วงหน้า
ด้วยการกดกด กดตามตู้อะครับเป็นสลากที่คนละห้าเล่มห้าเล่มในนี้ต้องจ่ายเงินไปก่อนตั้งแต่
อ๋อ
งวดนี้แล้ว
อ๋อครับครับซื้อผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยอ่า
ใช่ใช่ใช่อันนี้ต้องต้องจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนแล้วจึงจะไปรับสลากเอาหลังจากวันที่สอง เมษาเป็นต้นไปสำหรับงวดวันที่สิบหกครับอันนี้เรา
โอ้
จ่ายเงินไปหมดแล้วครับผม
โอ้ครับครับ
อ๋องวดสิบหกก็วางเงินไปแล้ว
เพียงแต่รอตัวหวยเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อเมื่อใจสมมติว่าถ้ามีการเลื่อนการออกหวย
ทั้งสองงวดอืม
อันนี้ สลากนี่ก็เงินก็ไม่ต้องคืนเพียงแต่ว่าเราก็ไปรับกำหนดให้ไปรับงวดต่อไปเท่านั้นเองครับ
อ๋อครับไม่ต้องคืนไม่ได้ขอคืนเป็นตัวเงินสด
อ๋อไม่ได้ขอคืน แต่จะเป็นงวดถัดไปเลยเป็น
ครับผม
แต่ถือว่าได้จ่ายค่าหวยล่วงหน้าไปแล้วอ่า
งวดสิบหกพฤษภา
ครับครับผม
อืม
ก็จะเป็นการเยียวยาทั้ง
อ๋อ
คนขายและผมก็คิดว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมทางอ้อมด้วยที่ว่าคนของเราก็จะได้ไม่มีโอกาสไปรับเชื้อแล้วก็ไม่มีโอกาสจะไปเผยแพร่เชื้อให้กับสังคมผมคิดว่าจะได้ประโยชน์ในการทุกฝ่ายโอกาสที่เราจะขาดทุนต้องรับภาระสินค้าซึ่งเป็นสินค้าของรัฐ
ฮะ ครับ ครับ
เราขายลอตเตอรี่ได้ประโยชน์กับตัวเราก็จริง
ครับ
แต่ลอตเตอรี่เนี่ยมันเหมือนกับ เป็นการช่วยรัฐเก็บภาษีทางอ้อมได้
ครับ
ผู้เสียภาษีเต็มใจ
ครับ
อืม
สำนักงานสลากนี่เป็นหน่วยงานที่ส่งเงินเข้ารัฐ
อืม
มากเป็น อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ไปยื่นหนังสือแล้วเท่าที่คุยเป็นไงคะแนวโน้มจะได้เลื่อนไม่ได้เลื่อนคะเท่าที่คุย
อืมเท่าที่คุย มีแนวโน้มนะครับว่า อาจอาจจะได้เลื่อนเพราะว่าเขาจะประชุมนำเรื่องนี้เข้า ประชุมคณะกรรมการสลากวันที่ยี่สิบห้า
วัน
เท่า
ครับ
พรุ่งนี้
ที่ฟังดู ท่านผอ.สำนักงานสลากท่านประธานบอร์ดท่านก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจต่อสถานการณ์และผมก็กราบเรียนท่านว่าเรื่องการเลื่อนออกสลากเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีครั้งนี้เป็นครั้งแรกเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบหก เราก็เคยมีการเลื่อนการออกสลากอย่างนี้เหมือนกันเมื่อมีการมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในบ้านเมืองครับ
อ๋อสมัยสิบสี่ตุลามีการเผากองสลากถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่โอ้คุณดนัยจำแม่นมากเลยใช่ครับใช่ครับ
เออ อ๋อเคยเลื่อนเคยเลื่อนมา
อย่าแต่
ครับผมเคยเลย
ครั้งหนึ่ง
แต่ห้ามคิดนะแต่ห้ามคิดว่าหมาแก่ไปร่วมเผาเขาด้วย
อันนั้นก็ ไม่แน่นะครับ
โอเคโอเคสมัยสิบสี่ตุลาปีหนึ่งหกก็เคยเลื่อนเพราะว่ามีการเผากองสลาก
ครับผม
อืม
ครับครับผม
เขาจะว่าเลื่อนกันหลายงวดเลยนะสมัยนั้นนะ
ครับผมครับผม
โอ้กว่าจะ
ครั้ง ครับผม
เชิญฮะเชิญต่อฮะ
อ่าก็ก็ผมคิดว่าครั้งนี้ถ้าจะเลื่อน อ่าอีกเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ทั้ง ผู้ค้าแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งสังคมครับอาจจะได้มีรายได้ของรัฐก็อาจจะกระทบเทือนไปบ้าง
ครับ
เล็กน้อยแต่ผมคิดว่าก็ดีกว่าที่จะปล่อยให้สังคมเดินไปอย่างนี้นะครับผม
ครับ ครับครับก็ save สังคมในแง่ คนคนคนเร่ขายหวยก็มีโอกาสทั้งรับเชื้อแล้วก็ส่งต่อเชื้อด้วยว่ากันอย่างนั้นเถอะ
คนที่เดินขายจริงๆอ่ะ
ครับเพราะว่าคนที่เดินขายเนี่ย
อืม
เราจากข้อมูลของสำนักงานสลากนี่มีคน เดินขายอยู่มากกว่าแสนคนฉะนั้นผมคิดว่าคนแสนคนนี้มีโอกาสที่จะรับเชื้อแล้วก็นำเชื้อไปเผยแพร่แน่นอนครับ
คนเร่ขายหวยทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ
ทั้งรับด้วยและทั้งไปแพร่ด้วยนะคะอาจจะไปรับ
ครับผม
อืม
เชื้อ
ใช่ครับ
อืม
ก็ได้หรือไปเผยแพร่ก็ได้
ใช่ครับ
แต่เมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับคุณพัชระอนันตสินประธานบอร์ดกองสลากโดยโดยตรงไหมฮะ
ครับผมได้คุยครับได้คุยได้ไปคุยได้ไปยื่นหนังสือที่ท่าน เมื่อวานนี้ที่
อ๋อ
ท่านพัชระ
กรมสรรพสามิต
ดู
อืม
ดูดูแนวโน้มดี
ว่าจะได้เลื่อนใช่ไหม
ดูดูแนวโน้มดีครับดูแนวโน้ม
อืม
แนวโน้มดีแต่เพียงแต่ว่า
แต่ต้องรอเข้าบอร์ดอืม
จะเลื่อนไปได้กี่งวดเลื่อนอย่างไรอะไรอย่างนี้ก็ก็รายละเอียดท่านจะขอนำเข้าที่ประชุมในวันที่ ยี่สิบห้า คือวันพุธวันพรุ่งนี้ครับผม
ก็คือวันพรุ่งนี้ทีนี้ทีนี้มันมีบางซุ้มเสียงจากคนในกองสลากเขาบอกว่าเอ๊ะกฎหมายหวยฉบับฉบับใหม่เปิดช่องให้ทำได้หรือเปล่าไอ้เรื่องการออกการการเลื่อนหวยเนี่ยไอ้ไอ้ประเด็นข้อจำกัดทางกฎหมายมีการปรารภอะไรกันไหมครับเมื่อวาน
ใช่ครับ ยังยังยังไม่มีใครพูดถึงนะครับยังไม่มีใครพูดถึงครับผมครับผม
ยังใช่ไหม อืมคือแต่ว่ากระทรวงการคลังนี่ต้องประกบดีๆนะคุณอำนวยปีนี้ปีนี้
ครับ
กระทรวงการคลังเขากำลังกระหายกระหายเงินฮะ
เข้าเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจแต่ว่า
ทุกรูปแบบ เงินทุกรูปแบบกระทรวงการคลังกระหายเพราะเขาจะใช้เงินเยอะ
แต่ว่าเงินนั้น ครับเงิน
อืม
แต่ว่าเงินนั้นก็ต้องนำมาใช้รักษาโรคอยู่เดียวแต่ว่าการที่ระงับรายได้ ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสองหรือหนึ่งหนึ่งในยี่สิบสี่ส่วนเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะสามารถช่วยระงับโรคได้ด้วยผมคิดว่าก็เป็นการแก้ไขปัญหาต้นทางด้วยนะครับ
โอเค โอเคเอาเอา
อ่ะงั้นรอลุ้นพรุ่งนี้นะคะ
ก็ก็ขอให้มีข่าวดีในวันพรุ่งนี้
รอลุ้นพรุ่งนี้นะคะ รอมติบอร์ดกองสลากก่อนนะคะ
ครับ กราบขอบพระคุณครับกราบ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับครับ
ขอบพระคุณ
ทางรายการ
สวัสดีครับ
นะคะ
ที่ให้โอกาสครับผม
ครับ
ค่ะ คุณอำนวยกลิ่นอยู่ประธานสมาพันธ์คนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทย
ก็มีเหตุผลนะ
เออ
ก็มีเหตุผลก็ในเมื่อก็ในเมื่อมีการปิดเมืองโดยปริยาย ปิดเมืองโดยอ้อมๆเริ่มจากกรุงเทพปริมณฑลกระจายไปสู่ต่างจังหวัดจังหวัดใหญ่ๆก็เริ่มละ
ค่ะ อืม
เชียงใหม่ภูเก็ตอุบลดังนี้เป็นต้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
บุรีรัมย์และ
อืม วังสะพุงจังหวัดเลยด้วย
อุทัยธานีดังนี้เป็นต้นถูกไหม
อืมหลายที่ อืม
ดังนั้นคนคนเดินขายหวยมันมีปัญหาแน่ๆ
ใช่มันขายไม่ได้แล้วเขาก็กลัวด้วยอะพูดตรงนะ
จะขายหวยยังไงอ่ะ
หลายคนก็กลัวติดเชื้อพูดตรงไม่ค่อยอยากจะออกไปอ่ะ
และขณะเดียวกันคนเดินขายหวยเนี่ยมีเป็นแสนทั้งประเทศ
อืม
คนเดินขายหวยมีทั้งโอกาสรับเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อ
แล้วคนซื้อหวยก็กลัวนะ ได้ยินได้ฟังมาบอกอุ้ยหวยสลากที่ขายมากับคนขายหวยจะมีเชื้อติดมาไหม นี่กลัวกันขนาดนี้อ่ะ